วันนี้เป็นวันที่6อังคารที่6ตุลาคมพุทธศักราช2558เมื่อคืน ประมาณสักเที่ยงคืนถ้าหลวงพ่อก็ไม่ได้ดูนาฬิกา โอ้ฝนเทลงมา แต่ระยะสั้นๆแต่ลักษณะฝนตกเมื่อคืนฝนตกตามก้อนฟ้าก้อนเมฆ มันคงจะไม่กระจาย ไม่เหมือนไม่ สมกับการโฆษณา ใครๆก็มาพูดให้หลวงพ่อฟังว่าพายุจะเข้ามา แต่หลวงพ่อก็ฟังไปอย่างนั้นแหละหลวงพ่อเกิดมาหลายปี พายุจะเข้าเดือนตุลาเนี่ย จวนจะออกพรรษาขนาดนี้นะ ถ้าไม่ใช่ผิดปกติ บ้าบ้าบองบองของฝนก็คงจะไม่มาหลวงพ่อว่านะ งั้นหลวงพ่อก็ฟัง ตามปกตินะเดือนสิงหากับกันยา <coughs> เป็นเดือนที่ให้ฝน อันนี้เดือนตุลาเนี่ยก็เดือนตุลาต้นๆก็คงจะมีอยู่บ้าง 20-20% แต่จะให้ เทลงมา มืดฟ้ามัวดิน จนน้ำท่วม น้อยมาก ยังไม่ค่อยเห็นทางอีสานของเรานะ แต่มันจะเข้าหน้าหนาวเดือนตุลาเนี่ยมีแต่เย็นเมื่อเช้าเนี่ยก็เย็นแล้วนะ อากาศรู้สึกว่า เย็นผิดปกติ ออกมาจากห้องเจ็บจะได้ห่มผ้าแล้ว มันเริ่มมีอากาศหนาวมีแล้วเมื่อเช้าเนี่ย <coughs> แต่ก็อดวิตกกังวลไม่ได้เรื่อง น้ำแห้งนะ เดี๋ยวนี้น้ำเขื่อนก็ดูๆแล้วก็โอ้ น่าวิตก ถ้าหากว่าไม่มีน้ำ น้ำไม่หมดไม่ พอจะทำยังไง แต่มันเคยมีไหม ในครั้งพุทธกาลก็เคยมีไม่รู้กี่ครั้งเหมือนกันนะแต่ครั้งใหญ่ๆจนถึง กับพระพุทธเจ้าได้ ไปห้ามพระญาติพระวงศ์ ก็มีฮะ อันนี้แหละเรื่องน้ำเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ มาในพระไตรปิฎกมาในพระพุทธศาสนา ญาติของพระพุทธเจ้ากรุงสักยะ กรุงวิเทหะ คือทางหนึ่งก็เป็นฝ่ายพ่อทางหนึ่งก็เป็นฝ่ายแม่ ฝ่ายแม่พระพุทธเจ้าวิเทหะสักยะนั่นคือฝ่ายพ่อ แต่ทำนา ทำน้ำทำนาอยู่ข้างแม่น้ำโลหินีแต่หลวงพ่อจำไม่ผิดนะ ต่างคนก็ต่างทำเพราะสมัยนั้นเรื่อง พระเจ้าแผ่นดินแรกนาขวัญคล้ายๆว่าพระเจ้าแผ่นดินใส่ใจในการทำนา ถ้าว่า ข้าวในนาไม่พอกิน แปลว่าจน ถึงยังไงยังไงก็ต้องมีข้าวน้ำ เลี้ยงประสบนิกรเลี้ยง ประชาชนของตนเอง ต้องใส่ใจในการ ทำไร่ทำนา ก็เป็นว่านั้นถ้าพิจารณาดูแล้วการทำนาเนี่ย 2,558 ปีให้หลัง ยาวนานพอสมควรนะการทำนาของ คนโบราณ แต่นี่ก็ทำนาทั้งสองฝากฝั่งแม่น้ำแต่ก็กั้นน้ำขึ้นมา แต่น้ำก็ไหลบ่าทั้งสองข้าง แต่พอ ทำไปแล้วแต่น้ำกำลังตั้งท้อง กำลังจะออกรวง ใครๆก็ต้องการน้ำพอดีบัด น้ำฝนมันก็แห้ง ทางในทาง สักยะก็บอกว่าเอาเถอะข้าขอเพียงครั้งเดียว เอาปล่อยน้ำเข้ามาให้นา คือก่อนที่จะปล่อยน้ำเนี่ยก็ต้องปรึกษากันก่อนไม่ใช่ต่างคนต่างปล่อยน้ำ ต้องปรึกษากันว่า จะเอาน้ำไปทางไหน เพราะมีคนเฝ้าประตูน้ำมีอยู่ ทางนี้ก็บอกว่าเอาเถอะข้าขอเพียงครั้งเดียว ทางโน้นเขาโอ้ไม่ได้ ข้าก็ขอเพียงครั้งเดียวเหมือนกัน ถ้าครั้งเดียวไม่พอ ไม่ต้องเอาอีก พอน้ำ ข้าวมันตั้งท้องแล้ว ต่างคนก็ต่างอยากจะได้ครั้งเดียวเหมือนกัน แต่นี้ก็เอาไม่ยอม พอไม่ยอมมันจะเอายังไงกันไอ้ทางนู้นก็ดูถูกทางนี้ พวกขี้คอกพวกอะไรก็ด่ากันแหละแต่ไอ้พวกเสนาอำมาตย์ พวกรักษาน้ำ ต่างคนก็ต่างปามาดดูถูกถึง โคตรถึงตระกูลของกัน ทางนี้ก็โมโหทางก็โมโหแต่นี่เอาลูกน้องกับ ไปพูดให้นายฟัง ไปพูดให้เจ้านายฟัง เจ้านายก็ส่งขึ้นไปหาเจ้านายอยู่เบื้องบนสูงสุด เจ้านายสูงสุดโมโห เดี๋ยวจะสั่งสอนมัน ทางนี้ก็เอาเถอะ นะแล้วจะไปสั่งสอนมันต่างคนจะสั่งสอนกันเลย ผลที่สุดก็ ยกทัพมาหากันอะไรแบบนั้นนะนี่แหละลูกน้องเนี่ยสำคัญเลย ลูกน้องเนี่ยพอได้ยินอะไรก็ซับซอไปถึงนาย พอนายขึ้นมาก็ไปใส่ไฟนาย นายก็โมโห ขนาดยกทัพมาแย่งน้ำกัน ใครก็อยากจะได้ พอมาเจอเผชิญหน้ากันเถอะ ข้าขอเถอะเพียงครั้งเดียว ทางนี้ ไม่ได้หรอกข้าก็ขอเพียงครั้งเดียว ถ้าหากเอาทั้ง ข้าหากว่า ข้าไม่มีน้ำไม่เข้านานะ ข้าจะหาเงิน ขนเงินที่ไหนไปซื้อข้าวของพวก สู่เจ้ามากิน เพราะนั้นข้าไม่ให้ไม่ได้ถ้าขอเถอะครั้งเดียว ทางนู้นก็พูดอีกเหมือนกัน ถ้าสู่เจ้าได้ข้าวมาข้าจะหาเงินที่ไหนไปซื้อข้าว มาเลี้ยงมากิน ข้าขอเอาเถอะ ต่างคนต่างไม่ยอมก่อน แปลว่ายก หอกยกดาบยกธนูเข้าไปประชันชิดกันจะเอากันแล้วนะ พระพุทธเจ้าท่านรู้ว่าพระญาติพระวงศ์จะต้องประหัตประหารกัน พระพุทธองค์ก็เสด็จมาต่างคนก็ต่างอยู่ในความสงบพอเห็นพระพุทธเจ้ามาแล้ว ต่างคนต่างให้ความเคารพ พระพุทธองค์บอกว่าดูก่อนพระญาติพระวงศ์ทั้งหลาย น้ำมีราคาเท่าไหร่ แล้วพระญาติพระวงศ์ของพวกเราเนี่ย มีคุณค่าเท่าไหร่ตีเป็นราคาออกมาที่เท่าไหร่ ในเมื่อตีราคาคนออกมาแล้วแล้วก็ตีราคาน้ำ อันไหนมีราคามากกว่ากัน โอ้น้ำมีราคาน้อยมากพระเจ้าค่ะเทียบกันไม่ติดเลยกับ พวกเจ้าของพวกกษัตริย์ นั่นแหละ ทำไมพวกเธอท่านทั้งหลายไม่คิด เอาของที่มีราคามากกว่าไปแลกสิ่งที่มีราคาน้อยนิดอย่างนั้นมันคุ้มค่ากันเหรอ ทำไมพวกท่านทั้งหลาย ไม่ใช้ความคิด ต่างคนต่างแบ่งกัน แบ่งกันคือไม่ให้ข้างใดข้างหนึ่ง ก็รู้กันอยู่แล้วใครๆก็ต้องการน้ำแบ่งครึ่งกันสิ ปล่อยออกไปเท่าไหร่ ทางนี้ปล่อยออกไปเท่าไหร่ทางนี้ปล่อยออกไปเท่าไหร่ ก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ดีกว่าเหรอ ท่านดีกว่าพวกเธอทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจะฆ่ากันมันจะเกิดประโยชน์อะไร ทำไมพวกท่านทั้งหลายไม่ใช้ความคิด โอ้ พอพระพุทธเจ้าเตือนเท่านั้นแหละนะ เส้นผมบังภูเขาจริงๆมีแต่ความโลภกับความโกรธปัดดังเข้ามาฮะเพราะความหลงปิดบังฮะ ความหลงในจิตในใจมันปิดบัง มีแต่ ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งแหละมีแต่ ข้านี่ แม่น แต่มึงทางนู้นเขาก็มีเขี้ยวมีเล็บเหมือนกันต่างคนต่างมีเขี้ยวมีเล็บ ถึงจะ สู้ศึกสงครามไปกันนะ ต้องล้มหายตายไม่รู้เท่าไหร่ ทั้งสองฝากฝั่งทั้งสองข้าง ไม่ใช่ว่าตัวเองจะชนะแล้วจะไม่ตายสักคนมันไม่เจ็บไม่เป็นอย่างนั้นต่างคนก็ต่างสาดน้ำใส่กัน ต่างคนก็ต่างเปียกใครจะเปียกมากเปียกน้อย ถ้าใครเปียกใครเหนือกว่าแรงกว่าก็คงจะ ฝ่ายนั้นก็เป็นฝ่ายชนะแต่ฝ่ายชนะก็เถอะ ก็ต้องเปียกปอน ไม่มากก็น้อยเหมือนกัน นี่แหละ พระญาติพระวงศ์ของพระพุทธเจ้าทั้งสองตระกูล เห็นว่าโอ้โหถ้าว่าพระพุทธเจ้า ไม่มาห้ามปรามพวกเราพวกเราคงจะตายกันมากพอสมควรคราวนี้ และจากนั้นก็คงจะเข้ากันไม่ติดนมนาน พวกเราเห็นบุญคุณของ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าหนีไปบวชออกตามลำพัง เพราะนั้นพวกเราควรจะ เอาพระญาติพระวงศ์ของพวกเราทั้งสองฝากฝั่ง ไปเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็น เครื่องประดับหรือว่าเป็น เมื่อพระองค์เป็นไปเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เถอะ ควรจะมีเชื้อพระวาพระญาติพระวงศ์ตระกูล ไปเป็นบริษัทบริวาร เป็นเครื่องสนับสนุน พระพุทธเจ้าด้วยเพราะถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า มาห้ามในคราวนี้เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ในกลุ่มของพวกเรา จากนั้นก็ได้ สรรหาเจ้าฟ้าชายทั้งหลาย กิมพลิวัคคุภัททิยะ อานนท์ เทวทัตนะ อนุรุทธะนะ จนถึง อุบาลีอุบาลีเป็นในช่างกันบกนะช่างกันบกคือช่างตัดผม ช่างตัดผมประจำตระกูล ในช่างกันบกโอ้ยผมขอไปด้วยได้ไหม ได้ไหมครับ พวกนี้ที่แรกก็ห้ามเอ้ยไม่ต้องไปละโอ้ยผมขอไปนะครับเพราะชายทั้งหลาย กันนี่คือเอ้าไปก็ไป อุบาลีก็ไป เพราะท่านมีอุปนิสัย พอไปเสร็จแล้วไปกราบพระพุทธเจ้ามีเทวทัตด้วยนะบวชคราวนี้มีพระอานนท์ พระอนุรุทธะ มีเชื้อพระวงศ์ จากนั้นไปบวช พอจะบวช พวกเราเป็นกษัตริย์ มีทิฏฐิมานะสูงมากจะยอมกราบไหว้ใครยอมกราบไหว้ยาก เพราะนั้นเราควรจะให้ อุบาลีนี่ ในช่างกันบกเนี่ย ที่เป็นลูกน้องของเราเนี่ยช่างตัดผมของเราเนี่ยบวชก่อน ในเมื่อบวชก่อนแล้วพวกเราจะได้กราบคารวะได้กราบ เราจะได้ลดทิฏฐิมานะ ความถือตัวของพวกเราลง เราควรจะ ให้ อุบาลีบวชก่อนพวกเรานะ แปลว่ามันละกษัตริย์แปลว่ากษัตริย์หนุ่มทั้ง 5-6 องค์เนี่ย เลยให้พระอุบาลีบวชก่อนนะ พออุบาลีบวชเสร็จแล้วนะจากนั้นก็เลยบวช พระ ญาติพระวงศ์ของพระพุทธองค์ จากนั้นก็พวก ท่านเหล่านี้ก็ได้กราบ ได้ไหว้พระอุบาลี แต่พระอุบาลีก็ไม่ใช่ธรรมดานะ พอ จากนั้นมา มีอธิดีมีคดีความเรื่องอะไร ถ้าว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพระพุทธองค์จะให้พระอุบาลีเนี่ย เป็นตุลาการเป็นประธาน ศาล <laughs> ฎีกา คล้ายๆบอกเป็นผู้ชี้ขาด เรื่องคดีความต่างๆเรื่องพระกุมารกัสสปะบ้างเรื่องอะไรที่มัน มีเรื่องราวเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาในยุคนั้น เอาอุบาลี ไปชำระคดีความ พระอุบาลีก็ไปนั่ง เป็นประธานกันเรียกโจทก์และจำเลยเข้ามา ถามไถ่ พอถามไถ่เสร็จแล้วก็ โดยมาก จนต่อเหตุผลทั้งหมดพระอุบาลีก็ตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากราบทูลพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าใช่เป็นธรรม ถ้าเราตัดสินเราตถาคตตัดสินก็ตัดสินอย่างอุบาลี ไม่แพ้กันเหมือนกัน อุบาลีเนี่ยเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ได้รับเอทัตคะอีกนะแต่ภิกษุพระอุบาลี เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ทรงวินัย ทรงกฎกติกาทรงวินัยในพระพุทธศาสนาเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะนั้นเมื่อ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วนะ พระมหากัสสปะ เป็นประธานสงฆ์ที่ถ้ำสัตบัญญคูหากรุงราชคฤห์ ประชุมพระสงฆ์พระอรหันต์500เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมกันพระมหากัสสปะก็ถามว่าดูก่อน หมู่สงฆ์ทั้งหลายหมู่พวกเพื่อนทั้งหลายพี่พี่น้องๆทั้งหลาย เราจะสังคายนาอะไรก่อน ธรรมและวินัยอย่างพระสูตรพระวินัยพระไตรปิฎกพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม แต่ตามไม่จริงพระอภิธรรมไม่มีมีแต่ธรรมวินัยเท่านั้น ธรรมและวินัย เราจะสังคายนาอะไรก่อนเราจะพูดเรื่องอะไรก่อน พระสงฆ์ก็บอกว่าพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ธรรมและวินัย ธรรมและวินัย ยังมีอยู่ตราบใดศาสนาของตถาคตยังอยู่ตราบนั้น ธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของพวกท่านทั้งหลาย เมื่อเราผ่านไปแล้ว เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญเรื่องกฎระเบียบเรื่องวินัย ควรจะสังขายนาเรื่องควรจะพูดเรื่องวินัยก่อน พระมหากัสสปะเอาถ้าอย่างนั้น องค์ไหนที่ได้รับเอตทัคคะได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ที่ว่าเลิศกว่าหมู่พวกเรา ท่านอุบาลี เอาท่านอุบาลีเข้ามา แค่ว่าตั้งเป็นสองธรรมาสน์ขึ้นมาแล้วท่าน เป็นสองธรรมาสน์ขึ้นมาพระมหากัสสปะกับสงฆ์ทั้งหลายก็เป็นผู้ถามแล้วป่ะเนี่ย สิกขาบทที่หนึ่งมาจากไหน เกี่ยวกับวินัยเนี่ย พระมหาพระอุบาลีก็ชี้แจงวิสัชนาเลยท่าน ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยข้อที่แรกข้อที่หนึ่งคือปาราชิกข้อที่หนึ่ง อยู่ที่เมืองไหนใครเป็นคนกระทำ จากนั้นเมื่อพระบาลีเมื่อ วิสัชนาจบลงไปแล้ว องค์ แล้วก็อนุบัญญัติล่ะที่อาบัติรองลงมา มีอะไรบ้าง พระอุบาลีกับวิสัชนา นี่แหละ แปลว่าได้รับเอตทัคคะ จากพระพุทธเจ้าคือพระอุบาลี วิสัชนาเรื่องพระสูตรจบแล้วเรื่องพระวินัยจบแล้วกฎระเบียบจบแล้ว จะเอาใครเป็นผู้วิสัชนาเรื่องพระสูตร เรื่องความเป็นมาของพุทธศาสนา พระสงฆ์ทั้งหลายก็เสนอพระอานนท์ พระอานนท์เป็นผู้เป็นพหูสูตร ติดตามพระพุทธเจ้าตลอด รู้เรื่องยิ่งกว่าภิกษุทั้งหลายเพราะอยู่ใกล้ชิด อ้าวถ้าอย่างนั้น ตั้งพระอานนท์ขึ้นมาเป็นผู้วิสัชนา เรื่องพระสูตร จากนั้นพระสงฆ์กับคณะสงฆ์ใครข้องใจตรงไหนถาม ความเป็นมาของพุทธศาสนาเป็นมาอย่างไร พอจะนั่งเวลาจบแต่ละครั้งกับพระสงฆ์ถึง500 องค์ เป็นผู้จำเลยเหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์บันทึกนะ <laughs> บันทึกข้อความบันทึกความทรงจำ ให้ไว้ ไม่มียังไม่มีหนังสือนะสมัยนั้น หลวงพ่อโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ ยังไม่มีทั้งตัวหนังสือขึ้นมา มีแต่ความจำความจดจำแต่ละองค์เท่านั้นเอง นี่แหละคือความเป็นมาของพระพุทธศาสนา เรื่องน้ำไม่ใช่เรื่อง เล็กเรื่องน้อยนะเป็นเรื่องที่จะฆ่ากันให้ตายได้ นี่ก็เหมือนกันในหลวงพ่อว่านะ ในประเทศไทยช่วงนี้รู้สึกว่าฝนปีนี้นะ ถ้าปันน้ำกันไม่ดีแบ่งน้ำกันไม่ดี ควบคุมน้ำกันไม่ดีโอ้น่าห่วงนะ ไอ้พวกที่อยากจะทำนา อาชีพของข้าทำนาจะทำได้ยังไงไปดูสิเขื่อน ตามไม่จริงโฆษณาประชาสัมพันธ์ของเราก็มีมากอยู่แล้ว หลักขึ้นมากับป้ายขึ้นมาเลยน้ำเต็มที่เท่านี้ ที่น้ำที่เต็มเขื่อนของเราเท่านี้แต่ปีนี้ยังเหลือน้ำอยู่เท่านี้ พี่น้องประชาชนทุกคนต้องใช้น้ำด้วยความประหยัด อย่างน้อยใครมีน้ำอยู่น้ำกินไว้ก่อน เรื่อง ข้าวอาหารบริโภคนะยังค่อยคิดกันอีกที่หนึ่ง ข้าใครจะทำก็ทำได้แต่ว่าไม่มีน้ำที่จะให้เพราะว่าน้ำเนี่ย เราจะปล่อยให้ น้ำอยู่น้ำกิน มันหมดไป แล้วเนี่ยเราจะเอาน้ำที่ไหนมาอยู่กินกินน้ำทะเลไม่ใช่ของง่ายๆนะทีนี้ ใช้น้ำทะเลกินน้ำทะเลนะไม่ใช่ของง่าย เพราะนั้นเรื่องน้ำปีนี้น่าห่วงนะหลวงพ่อว่านะแต่หลวงพ่ออาจจะอยู่ในป่าคิดมากก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ฟังดูแล้วก็ น่าวิตกถ้าฝนขนาดเพียงขนาดนี้นะ ฝนปีนี้นะ มันกว่าทุกปี เว้นเสียแต่มัน อีกสัก ต่อนนี้ไปอีกสักวันสองสามวันเทลงมา ถ้าหลวงพ่อ นั้นหลวงพ่อจะขึ้นไปคุยกับพญาแถนดูว่า พญาแถนเอ้ยขอฝนด้วยเถิด มันไม่ไหวเลย ตายแน่ๆละโลกเนี่ยถ้าพญาแถนไม่ช่วยนะ พญาแถนอาจจะเห็นใจนะ หลวงพ่อว่านะอ้าวรับพรนะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมาติ กันโต เนโบโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต